มาแล้วครับ หนึ่งศูนย์สอง จี เอ สี่ห้าสี่ศูนย์ ทางขบวนมานะครับ รถล่าช้ามานะครับ ปอสีน้ำเงินนะครับ
โปรดทางที่หนึ่งเชียงแสนที่สถานีเชียงแสน
รถนั่งชั้นสองพัดลมห้องน้ำตรงกลางนะครับ
ผู้โดยสารที่เข้ามาจากลงสถานีเชียงแสนโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องไหมครับ ส่วนรถใช้เป็นชานชาลาที่หนึ่งขบวนรถเร็วเที่ยวรอบที่หนึ่งศูนย์สอง สาวของบริษัทจากสถานีเชียงใหม่ไปทางสถานีกรุงเทพมีโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านนำขึ้นขบวนให้เป็นที่เรียบร้อยครับ ออกจากสถานีเชียงแสนไปแล้วจะส่งผู้โดยสารสถานีปากน้ำโพ
ไปมาดูป้ายกัน เชียงใหม่กรุงเทพนะครับ
นครสวรรค์หนองโพ ไปสถานีต่อไปตามลำดับครับ
มันไม่ไปเราก็มาเลยสิครับ รถไปจอดอีกทีหนึ่งที่ปากน้ำโพนครสวรรค์หนองโพบ้านตาคีช่องแคจันเสนบ้านหมี่ลพบุรี หนองโดนบ้านหมอท่าเรือชุมทางบ้านผักชี อยุธยารังสิตดอนเมืองหลักสี่บางเขน ชุมทางบางซื่อสามเสน ไปที่สุดที่สถานีรถไฟกรุงเทพ รถน่าจะไปถึงกรุงเทพประมาณสี่ทุ่มครึ่งนะครับเพราะว่ารถเสียเวลามา ไฟเขียวนะครับสุดยอด